อ่านะคะวิธีการนะคะเปลี่ยนแท่งเทียนนะคะสีของแท่งเทียนให้ดูสบายตานะคะอันดับแรกเลยนะคะให้ท่านนะคะดับเบิลคลิกนะคะตรงแท่งเทียนเนาะแท่งไหนก็ได้นะคะดับเบิลคลิกไปนะคะแล้วท่านก็เปลี่ยนอยากเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยนนะคะเช่นฉันอยากเปลี่ยนเป็นสีขาวก็คลิกสีขาวให้หมดนะคะ ทั้งตัว body เส้นขอบไส้เทียนก็เปลี่ยนเป็นสีขาวให้หมดนะคะหน้าตาเขาจะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนพื้นหลังสีดำๆตรงนี้เนาะส่วนพื้นหลังสีดำๆตรงนี้นะคะ ให้ท่านนะคะคลิกตรงเมนูด้านล่างนะคะจะมีคำว่าเมนูที่อยู่ด้านล่างเนาะด้านล่างตรงนี้นะคะคลิกตรงเมนูนะคะจากนั้นเนี่ยค่ะเขาจะมีคำว่าสีธีมสีเข้มนะคะเดิมทีนะคะถ้าเราไม่ได้เซตอะไรเนี่ย แรกๆเลยนะคะเราจะเป็นสีขาว ในลักษณะแบบนี้ ครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะเราจะเป็นสีขาวในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการปรับสีขาวพื้นหลังสีขาวให้เป็นสีดำก็มาตรงที่เมนูนะคะจากนั้นนะคะก็มาเปลี่ยนนะคะธีมสีเข้มตรงนี้นะคะที่เอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะนะคะคลิกเลยหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ อ่ะนะคะนี่คือวิธีการนะคะเปลี่ยนสีแท่งเทียนแล้วก็พื้นหลังเพื่อที่ให้เราดูสบายตาขึ้นเนาะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ